กระต่ายน้อยกำลังเตรียมสร้างบ้านแสนอบอุ่นให้กับตัวเอง มันหยิบแบบแปลนออกมาจากกระเป๋า เป็นเพียงบ้านเล็กๆ ห้องเดียวเท่านั้น ขณะที่กำลังจะเริ่มสร้าง ตัวตุ่นก็โผล่ขึ้นมาข้างๆ และทักทายอย่างร่าเริง พร้อมยื่นแบบแปลนบ้านของตัวเองให้ดู บ้านของมันมีสองห้องนอน แถมยังมีห้องออกกำลังกาย และอยู่ติดกันกับบ้านของกระต่ายพอดี เมื่อเจ้ากระต่ายมองกลับไปที่แบบบ้านของตัวเอง มันทั้งเล็กและเรียบง่ายจนมันรู้สึกอาย และในตอนนั้นหนูก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมโชว์แบบแปลนบ้านที่มีถึงเจ็ดห้องราวกับคฤหาสน์หรู คราวนี้กระต่ายยิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิม มันกำแบบแปลนไว้แน่น ไม่กล้าให้ใครดู มันรีบเก็บของและตัดสินใจขุดลงไปให้ลึกกว่าเดิม มันขุดลงไปเรื่อยๆ จนคิดว่าน่าจะลึกพอแล้ว จึงกางแบบแปลนออกมาและเริ่มสร้างบ้าน แต่เพียงแค่เริ่มขุดมันก็ร่วงลงไปในบ้านของเม่นโดยไม่ตั้งใจ ทว่าเม่นไม่ได้โกรธเลย มันกลับยื่นคุกกี้อบใหม่ให้ด้วยรอยยิ้ม ทำเอาเจ้ากระต่ายที่ทั้งอายและตกใจรีบวิ่งหนีออกไป มันลงมือขุดอีกครั้ง แต่คราวนี้ก็ตกลงไปในอ่างอาบน้ำของกิ้งก่า มันรีบปิดตาด้วยความอับอาย และพยายามจะปีนออก แต่กลับไถลเข้าไปในห้องซาวน่า ก่อนจะไปหยุดที่ห้องน้ำของกิ้งก่า คราวนี้กระต่ายเขินสุดๆ จึงรีบหนีอย่างไว หลังจากนั้นมันก็ไปโผล่กลางบ้านของเหล่ามดที่กำลังจัดงานเลี้ยง บรรดามดยกแก้วชวนดื่มกันอย่างร่าเริง แต่กระต่ายน้อยก็ยังเขินอายจนต้องรีบหนีอีกครั้ง ครั้งนี้มันขุดด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ จนในที่สุดก็หลีกเลี่ยงบ้านของเหล่าสัตว์ต่างๆ ได้สำเร็จ จนกระทั่งมาถึงบ้านที่มีประตูบานใหญ่และดูน่ากลัว มันรวบรวมความกล้าและเคาะประตูบานนั้น ปรากฏว่ามันเป็นบ้านของแบดเจอร์ที่มีหน้าตาใจดี กระต่ายเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นออกมาพร้อมกับน้ำตาที่กลั้นไม่อยู่ แต่แทนที่จะดุแบดเจอร์กลับหยิบแบบแปลนขึ้นมา ก่อนจะยื่นคืนให้เจ้ากระต่าย จากนั้นแบดเจอร์ก็คำรามเสียงดังก้องไปทั่วอุโมงค์ สัตว์ทุกตัวที่ได้ยินพากันรีบมาพร้อมเครื่องมือทำงาน เจ้ากระต่ายตกใจรีบถอยหลัง แต่แบดเจอร์ก็ผลักมันให้ก้าวออกไปข้างหน้า มันรวบรวมความกล้า แล้วยื่นแบบแปลนเล็กๆของตน โชว์ให้สัตว์ทุกตัวดู ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนใหม่ทั้งหลาย บ้านแสนอบอุ่นของกระต่ายก็ถูกสร้างขึ้น ตั้งแต่นั้นมา เจ้ากระต่ายก็ไม่กลัวการพบเจอผู้อื่นอีกต่อไป เพราะมันไม่ได้รับเพียงบ้านใหม่ แต่ยังได้พบมิตรภาพที่แสนอบอุ่นอีกด้วย